Hey babe, I got you a new mattress.
ซื้อเตียงใหม่มาทำไมอ่ะ
Because you were tossing and turning all night.
เขาเนี่ยนะนอนดิ้น
Not to mention you kick me out of the bed always.
เขาถีบตัวเองตกเตียงเหรอ
I couldn't sleep last night.
เขาก็นอนไม่หลับเหมือนกันหลังเมื่อคืน
Check out my raccoon eyes.
ใต้ตาเขาก็ดำหมดแล้วเนี่ยอ้อย
Because you were snoring all night.
ตัวเองนั่นแหละนอนกรน
Plus, you grind your teeth while you were sleeping.
เธอนั่นแหละกัดฟันอยู่เรื่อยหนวกหูใช่ไหม
Moreover, you drew in your sleep like a lot.
ฉันเนี่ยนะนอนน้ำลายยืด ไม่มีอ่ะ
Enough! Time for bed.
โอ้ยไม่เถียงแล้วนอนดีกว่า
Come here, I'll tuck you in. Come on.
ตัวเองห่มผ้าให้เขาหน่อยดี
Oh, it's so comfy.
สบายจัง
Good night. Mm.
ฝันดีนะคะ
The next day.
Morning.
Morning นะ
Did you have a good sleep?
เมื่อคืนหลับสบายไหม
Babe, last night you talked in your sleep.
เธอก็ละเมอ
Huh?
นางเอมม่าเป็นใคร
อ๋อ เอมม่าคือเตียงที่ซื้อมาใหม่ไง
ทุกคนครับ สปอนเซอร์เข้าแล้วครับ ดีใจ ทุกคนฟังหน่อยนะ แป๊บหนึ่งที่นอนเอมม่ารุ่นโอเรกอนสีมัสตาร์ดมี ห้า ชั้นด้วยกัน ชั้นที่ หนึ่ง Italy Breathable Fur ขนมิงจากอิตาลีสัมผัส นุ่มนุ่ม ชั้นที่ สอง มี Soft Fiber นุ่มรองรับสรีระ ชั้นที่ สาม มี ยู เอส Prime Latex ไร้ฝุ่น ไร้เชื้อรา ไร้แบคทีเรีย ชั้นที่ สี่ มี ยู เอส Balance Latex ยางพาราธรรมชาติให้สัมผัสนุ่มแน่น
แน่น แน่น แน่น
แน่น ชั้นที่ ห้า ชั้นสุดท้าย Practical Balance Sheet ที่นอนแข็งแรงทนทาน
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย กันสั่นจริงว่ะ เตียงเอมม่ากันสั่นสะเทือน